สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่กับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับกับบ่าวไก่มื้อนี้ เลิกงานตะเว็นครับ ก็เลย เอาไก่มาปล่อยครับ ครับ ตัวหนึ่งย่างไปพุ่นครับ จอดหมู่ครับ เป็นใหญ่กว่าหมู่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งไก่น้อยครับ พอดี เพิ่งฟักครับ ได้จักตัว มาเบิ่งครับมาลุ้นครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นลูกของเบนครับ เหลือจักตัวบ่อยู่ทางใน เบิดแล้วครับ ไป มีแต่เบนเลย จังว่า ได้หกตัว หกตัว แต่คือแม่ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นลูกเบนครับ ตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่ครับ อันนี้ก็เบนครับ เป็นลูกเบญจรงค์ครับพ่อใหญ่ แต่ว่าแม่เป็นเกล็ดป่าครับแดงเกล็ดป่า เหลือหน่วยหนึ่งครับพี่น้องครับ อาจจะเป็นไข่ฝากครับ แน่แน่แน่ เขาพึ่งออก คึกขนาดครับ นี่ยังอ่อนๆอยู่ครับนี่ นี่น้ำอื่นจะไข่ครับ บิน ขาสั้นขากลางครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นขากลางครับ เดี๋ยวแยกก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อเพิ่นครับ เบนเข้มครับ นี่คือจะคือพ่อจัก3ตัวแล้วครับแต่ว่านี่ออกน่าจะออกเข้มจักหน่อยคือแม่ครับ แต่ว่าเป็นเบนเบิดครับ สีอาจจะคือแม่ครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาไปไว้ในกรงครับพี่น้องครับเอาไว้นี่บ่ได้ครับ นี่ครับพี่น้องครับเอามาไว้ในกรงครับ ที่เราเฮ็ดไว้แต่ว่าก็ยังมีตัวอ่อนตัวหนึ่งอยู่ครับยังบ่ทัน แข็งปานใดครับ อันนี้เป็นเกล็ดปลาครับ แต่ผู้อื่นเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่รู้นะครับแต่ผมเอิ้นเกล็ดปลาแดงเกล็ดปลา แต่ว่าอันนี้ออกจะออกคือแม่อยู่ครับนี่ สีนี่ตัวนี้ เป็นออกแดงๆครับแดงๆส้มๆจักหน่อย แต่นี่เป็น น่าจะเป็นเบนครับออกคือพ่อครับ ตัวนี้ แต่ว่าลายก็สิคือพ่อ ออกเบนเบิดพู้นล่ะครับ แต่ว่าสีก็สิคือแม่ตัวหนึ่ง หรือสองตัว หวังว่าสิรอดเบิดครับ6ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ เพราะว่าเรา บ่ได้ใช้ไฟอบครับเป็นแม่ตุ่มเองครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับอ๋อ อันนั้นครับ นี่ ปล่อยย่าง ปล่อยบ่ได้ครับ ปล่อยออกจากซุ้มนี่แม่นใส่กันเลย นี่ครับพ่อเพิ่นครับ นะครับ ตอนนั้นเอามาใหม่ๆก็เลยทับไว้ครับ แต่ว่านี่อันนี้เพิ่งได้ 4 ฟองครับ มื้ออื่นน่าจะเป็น 5ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่เอาไปเก็บไว้กันครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่แหน่เด้อครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ